โรงเรียนมันน่าเบื่อมาก ถ้าไม่มีการแกล้งกันแบบนี้ แต่ก็น่าเบื่ออยู่ได้ไม่นานหรอก จนกระทั่งเมลิซ่าเธอเข้ามา นี่มันดูเหมือนคุณเมฟมากเลยอะ เธอมานู่นแล้วล่ะ เมลิซ่ารีบลบออกเดี๋ยวนี้เลยนะ หนูไม่ทำหรอกค่ะคุณเมฟ นี่มันคือศิลปะ นี่สาวๆคิดว่าเธอกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า เธออีกแล้วเหรอ เมลิซ่า เอาเท้าลงจากโต๊ะเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณเมฟคะ อย่าเครียดไปหน่อยเลยค่ะ มันไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ หนูว่านั่งลงก่อนดีกว่าค่ะ อ้าว ใครเอาเข็มหมุดมาไว้บนเก้าอี้ของฉันเนี่ย บอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ แน่นอน ต้องเป็นเมลิซ่าแน่ๆ เมลิซ่า นี่มันฟางเส้นสุดท้ายแล้วนะ ไปพบอาจารย์ใหญ่กับฉันเดี๋ยวนี้ ได้เลยค่ะ คุณเมฟ เห็นไหมล่ะ ฉันเป็นเด็กดีจะตาย สงสัยคลาสนี้จะต้องยกเลิกแล้วล่ะ หนูก็แค่ล้อเล่นนิดเดียวเองอะ ต้องจริงจังกันขนาดนั้นเลยเหรอ พวกเราปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ครับ ดูลูกสาวของคุณสิครับ เธอได้ F หมดทุกวิชาเลย แบบนี้ไม่ได้นะครับ ถ้าได้เกรดแบบนี้เธอก็ลืมเรื่องการเข้ามหาวิทยาลัยไปได้เลย คุณโทมัสคะ คุณพูดมากเกินไปแล้วนะคะ เลิกทำแบบนี้ได้แล้วนะ เธอโดนแน่เมลิซ่า เธอต้องเรียนซ้ำชั้น แล้วเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คนใหม่ของเธอจะช่วยดูแลเธอเอง นี่คือคุณเควินและคุณบาบาร่า พวกเขาเนี่ยเหรอคะ นี่มันตลกมากเลยอะเดี๋ยวหนูจะไปเป็นตัวปัญหาให้พวกเขาเอง เลิกร้องได้แล้วค่ะแม่ เดี๋ยวหนูก็กลับมาแล้วค่ะ แหม แล้วเราจะเริ่มเรียนกันเมื่อไหร่ล่ะคะ ตอนนี้เลยจ้ะเมลิซ่า ตามมาเลยนะ ไหนมาดูหน่อยสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เนี่ยเหรอบ้านใหม่ของฉันน่ะ มันดูเก่ามากเลยอะระวังคุณพ่อคุณแม่ใจร้ายไว้ให้ดีงั้นเหรอ นี่มันตลกมากเลยโถเอ้ย มาดูกันดีกว่าว่าใครจะหัวเราะดังกว่ากัน ยินดีต้อนรับนะจ๊ะเมลิซ่า ขั้นแรกเราต้องถ่ายรูปกันก่อนจ้ะ หนูไม่ว่าอะไรใช่ไหมเออก็ได้ค่ะ ดูเหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่บ้านนี้จะจริงจังกันมากเลยล่ะ ต้องถ่ายกันอีกนานแค่ไหนอะคะ อีกแค่ไม่กี่รูปเองจ้าเมลิซ่า ไม่เอาแล้วค่ะ นี่มันน่าเบื่อมากเลยอะหนูไปก่อนดีกว่า แต่การถ่ายรูปมันไม่ใช่ challenge ที่ยากที่สุดที่นี่หรอกนะ เมลิซ่า นี่ชุดยูนิฟอร์มชุดใหม่ของหนูนะ ลองดูสิจ๊ะ หนูไม่ใส่ชุดพวกนี้หรอกค่ะ แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่ เมลิซ่า นี่คือกฎของที่นี่นะจ๊ะ ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย ทุกอย่างเป็นสิ่งต้องห้ามหมดเลยเหรอ ที่นี่เขาไม่อนุญาตให้ทำอะไรบ้างเลยหรือไงคะ ใช่แล้วจ้ะที่รัก หนูต้องทำตัวดีๆ แล้วก็เรียนให้ได้เอทุกตัวเลยนะ กลับห้องไปได้แล้วไป ทุกอย่างเป็นไปตามแผน เธอช็อกมากเลย งั้นให้เวลาเธอหน่อยก็แล้วกัน คุณพ่อคุณแม่คนใหม่ของเธอเนี่ยแปลกมากเลย แต่เตียงนอนเนี้ยมันนอนสบายสบาย แต่เมลิซ่าคงนอนได้ไม่นานหรอกนะ เพราะว่าเนี่ยมัน6 โมงเช้าแล้ว อรุณสวัสดิ์จ้าทุกคน งั้นเรามาเริ่มวันใหม่กันเลยดีกว่านะ ตื่นได้แล้วเมลิซ่า หนูมีเวลา 5 นาทีในการเตรียมตัวนะจ๊ะ เตรียมตัว ระวังไป คุณพ่อคุณแม่ตัวจริงเขาไม่ทำแบบนี้กับลูกๆของเขาหรอกนะ เควิน เธอต้องทำได้แน่เลย ฉันเชื่อในตัวเธอนะ งั้นเรามาเริ่มมื้อเช้ากันเลยดีกว่า นี่คือข้าวโอ๊ตแสนอร่อย ต้องขอบคุณบาบาร่าเลยนะ ตอนนี้ถึงเวลาแต่งตัวแล้วล่ะ ต้องแปรงฟันแล้วก็แต่งหน้าไปพร้อมกันเลยด้วย ง่ายจะตาย เรียบร้อย แล้วเธอก็จะต้องเตรียมของไปโรงเรียนด้วย วันนี้มีวิชาอะไรบ้างนะเอาไปให้หมดเลยดีกว่าเนาะ ฉันห้ามลืมชุดยูนิฟอร์มชุดใหม่ของฉันเลย คุณเควิน คุณบาบาร่าคะ หนูมาแล้วค่ะ คิดถึงหนูกันไหมคะ
Wow!
เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะเมลิซ่า พวกเราต้องมาตรวจเช็คกันก่อน ผมเธอไม่ตรงเลยนะ แถมฟันก็ยังขาวไม่พออีกด้วย เนคไทของเธอก็ดูดีอยู่ กระโปรงยาวเรียบร้อยดี แต่ว่าเธอใส่ถุงเท้าไม่เรียบร้อยนะ เนี่ยไม่ใช่วิธีการใส่ถุงเท้าที่ถูกต้องนะจ๊ะ เมลิซ่า กลับไปที่ข้อหนึ่งเลยนะ แล้วเริ่มทำใหม่ให้หมดเลย เด็กๆเนี่ยเหมือนกันทุกคนเลยนะ ไม่มีใครคิดถึงเรื่องถุงเท้าเลยหรือไงเนี่ย ฉันรอที่จะได้ออกไปจากครอบครัวนี้ไม่ไหวแล้วล่ะ คุณพ่อคนใหม่เขามาแล้ว คราวนี้อะไรอีกล่ะเนี่ย เด็กดีเนี่ยต้องมีบุคลิกที่ดีด้วยนะ นั่งหลังตรงๆเลยนะเมลิซ่า เฮ้ยหนูกำลังกินข้าวอยู่นะคะ ปล่อยให้หนูอยู่คนเดียวเลย หนูอยากจะนั่งแบบนี้นะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่เขาไม่ยอมง่ายๆหรอกนะ ตอนนี้คุณแม่มาแล้ว เมลิซ่า นั่งหลังตรงๆเลยนะ อย่านั่งหลังค่อมแบบนั้นสิ แล้วไม่ต้องมาเถียงฉันเลยนะ มันไม่ work หรอกค่ะคุณแม่ ไม่ต้องพยายามหรอกค่ะ เมลิซ่านี่แหละ ตัวป่วนอันดับหนึ่ง เธอเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย แต่เควินเขารู้จักวิธีการจัดการกับเด็กแบบนี้เป็นอย่างดี เมลิซ่า นี่น่าจะช่วยหนูได้นะจ๊ะ ห้ามลืมเรื่องนี้ไปเลยล่ะ กินให้อร่อยนะจ๊ะ นี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้หนูจะไปกินได้ยังไงกันนะฉันต้องสอนบทเรียนให้พวกเขาหน่อยแล้วล่ะ คุณพ่อคุณแม่คนใหม่จะชอบเพลงดังๆแบบนี้กันไหมนะ ลองเปิดสักเพลงสองเพลงดีกว่า บางทีพวกเขาอาจจะชอบก็ได้ นี่มันแผ่นดินไหวหรือเปล่าเนี่ย เธอทนฟังเพลงแบบนั้นได้ยังไงกันนะ เควิน ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ตามฉันมาเร็ว ดูเหมือนว่าเมลิซ่าเธอจะลืมไปเลยละว่าบ้านเนี้ยเสียงดนตรีเป็นสิ่งต้องห้าม มาเตือนเธอกันหน่อยดีกว่า เมลิซ่าปิดมันเดี๋ยวนี้เลยนะ ถึงเวลาที่หนูต้องทำความสะอาดห้องนี้แล้วล่ะ พื้นในห้องนี้คงไม่มีใครมาถูให้หรอกนะ รีบไปลงมือเดี๋ยวนี้เลย ทำความสะอาดงั้นเหรอ ฉันไม่ทำมันหรอก ฟังเพลงแบบนี้สนุกกว่าเยอะเลย ก็แค่ต้องหรี่เสียงลงนิดนึง แบบนี้ไม่มีใครรู้แน่ ไอเดียนี้เจ๋งไปเลย แต่คุณพ่อเขาเป็นคนที่ฉลาดมากเลยนะ เมลิซ่า นี่คือกล้องวงจรปิดในห้องนี้นะจ๊ะ มันน่าตื่นเต้นมากเลยเนาะ แน่นอนจ้า สงสัยจะต้องทำความสะอาดแล้วล่ะ ยิ้มหน่อยเร็วเมลิซ่า หนูกำลังอยู่ในวิดีโอนะลูกยายตัวร้ายอย่างเธอกำลังทำตัวดีขึ้นและดีขึ้น อีกไม่นาน เธอจะเป็นเด็กที่ perfect เลยล่ะ ผู้ต้องหาทุกคนมีโอกาสได้โทรศัพท์กันทั้งนั้น คนพวกนี้ทำร้ายฉันตลอดเลยอะยังไงคุณแม่ก็คงจะไม่ทิ้งฉันหรอกนะ เร็วเข้า รับโทรศัพท์สิคะ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่ว่างกันหรอกนะ พวกเขากำลังพักผ่อนกันอยู่นะ ที่รัก ลูกสาวของเราโทรมาด้วยนะคะ เธอต้องการอะไรของเธอนะ ผมว่าอย่าไปรับโทรศัพท์เธอเลยน่าจะดีกว่านะครับ คุณพูดถูกนะคะที่รัก ความสงบแบบนี้มันดีมากเลยล่ะ แม่คะ แม่อยู่ไหนอะคะ เอาไม่นะ จับได้แล้วล่ะ ที่เนี่ยโทรศัพท์เป็นสิ่งต้องห้าม เธอลืมไปแล้วหรือไงฮะ ฝันดีนะจ๊ะเมลิซ่า สงสัยเธอจะต้องอยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วล่ะ การเรียนเรื่องแบบนี้มันยากมากเลย สารคดีมันดีต่อสมองของคุณมากเลยนะ ดูแล้วก็เรียนรู้ไว้นะจ๊ะเมลิซ่า งั้นก็ได้ค่ะโอ้ยฉันอยากกินขนมจังเลยอะ ดูเหมือนว่าเมลิซ่าเธอจะแอบเอาขนมเข้ามาในบ้านนี้ด้วยนะเนี่ย แต่คุณพ่อเขาจับตาดูเธออยู่เสมอแหละ ห้ามกินน้ำอัดลมนะเมลิซ่า มันไม่ดีต่อสุขภาพของหนูนะจ๊ะ ใครจะไปสนล่ะคะ แค่เค้กแสนอร่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่มันอะไรกันเนี่ย เมลิซ่า หนูจะกินของหวานตอนกลางคืนแบบนี้เนี่ยนะ หนูไม่เคยคิดถึงเรื่องสุขภาพบ้างเลยหรือไงจ๊ะ เอามันไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันทำอะไรไม่ได้เลยอะ นี่มันน่าเบื่อสุดๆ แล้วถ้าลองใช้เคล็ดลับนี้ดูสักหน่อยล่ะ มันเคยเป็นไม้บรรทัด แต่ตอนนี้มันกลายเป็นผ้าเช็ดหน้าไปแล้วล่ะ คุณชอบไหมล่ะคะคุณพ่อ ไหนมาเล่นโซเชียลมีเดียหน่อยดีกว่า เมลิซ่า เธอต้องโดนลงโทษแน่ อ๋องั้นเหรอคะ เต็มที่ไปเลยค่ะ อุ๊ปส์ ทำไมมันมีผ้าเช็ดหน้าอยู่เต็มเลยนะ หานี่กันอยู่หรือเปล่าคะคุณพ่อคุณแม่ เธอกลับห้องไปเลยนะ เดี๋ยวนี้เลย แล้วก็ห้ามออกมาจนกว่าจะถึงมื้อเช้านะ ที่นี่ไม่มีอะไรให้ทำเลยอะ อย่างน้อยฉันก็มีโทรศัพท์ให้เล่นแหละเนาะ ว้าว เพื่อนๆฉันกำลังปาร์ตี้กันอยู่เลย ทำไมฉันต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยนะ ฉันต้องคิดแผนอะไรหน่อยแล้วล่ะ ใช่แล้ว ฉันต้องหนีออกไปให้ได้ เสียเวลาอีกไม่ได้แล้ว ต้องเอาของที่จำเป็นไปด้วย โอ้ไม่นะ คุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงนั้น ไปทางนี้ไม่ได้แล้วล่ะ แบบนี้พวกเขาต้องจับฉันได้แน่เลย ฉันจะทำยังไงดีนะ ฉันพลาดปาร์ตี้นี้ไม่ได้ด้วยสิ ใช่แล้ว หน้าต่างไงล่ะ ไปกันเลย ทางสะดวกแล้วล่ะ เดี๋ยวฉันจะไปหาทุกคนเองนะเพื่อนๆ นี่หนูจะไปไหนฮะเมลิซ่า ไปห้องสมุดค่ะ ไม่จำเป็นหรอกจ้ะ ที่เนี่ยพวกเรามีหนังสือเพียบเลย เริ่มอ่านได้เลยนะจ๊ะ นี่มันโหดร้ายมากเลยอะแบบนี้ฉันคงอ่านไม่จบแน่นอน ฉันต้องหาทางออกไปจากที่นี่ให้ได้แล้ว ไม่มีทางหรอกจ้ะเมลิซ่า พวกเราจับตาดูอยู่เสมอแหละ คุณบาบาร่าและคุณเควิน พวกเขาเล่นกับเด็กผิดคนแล้วล่ะ ฉันจะต้องเอาคืนให้ได้ คุณพ่อคุณแม่คะ มื้อเย็นพร้อมแล้วค่ะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าเด็กดี มันก็หอมอยู่นะ เชี่ยว ไม่เป็นไรนะคะคุณพ่อ รีบทานก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมันเย็นนะคะ พร้อมหรือยังใจเควิน งั้นเรามากินพร้อมกันเลยนะ เธอตั้งใจทำมากเลยล่ะ ทำไมมันเผ็ดแบบนี้เนี่ย นี่เป็นสูตรพิเศษของหนูเลยนะคะ ชอบกันไหมล่ะคะ ใครมาจุดไฟในป่าของฉันเนี่ย จริงด้วยอ่ะ นี่ใส่พริกลงไปทั้งสวนเลยหรือเปล่าเนี่ย คงไม่โกรธหนูใช่ไหมคะ ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ หนูกลับห้องก่อนก็ได้ ไปก่อนดีกว่า การสอนเด็กอย่างเมลิซ่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากเลยล่ะ แต่พวกเขาก็ทำได้ ตอนนี้เธอสำเร็จการศึกษาแล้ว เมลิซ่าเธอจะได้เป็นอิสระแล้ว เธอก็สมควรได้รับมันแล้วล่ะ พร้อมหรือยังจ้าเควิน แล้วนายก็อย่าร้องไห้แบบทุกทีล่ะ เมลิซ่า หนูผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้วจ้ะ ตอนนี้หนูเป็นอิสระแล้วนะ แล้วอย่าลืมนะจ๊ะ ยืนหลังตรงๆด้วย พ่อคะแม่คะ หนูอยู่นี่ค่ะ มานี่เร็วลูกรัก พวกเราคิดถึงหนูมากเลย ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วล่ะ สงสัยสาวคนนี้จะมีปัญหาเหมือนกันนะ น่าสงสารเธอจัง พวกเขาก็พาเธอมาโรงเรียนนี้เหมือนกันเหรือเนี่ย เอาไปเลยจ้า เธอน่าจะต้องการมันนะ อดทนไว้นะ แล้วอย่าลืมว่าตัวเองเป็นใครล่ะ หนูไม่ต้องการชุดแบบนั้นแล้วล่ะค่ะ หนูเป็นอิสระแล้ว เมลิซ่า เธอเอาอีกแล้วเหรอเนี่ย เด็กบางคนเนี่ยก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยล่ะ แต่คุณพ่อคุณแม่เขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณอยากไปอยู่กับบาบาร่าและเควินบ้างหรือเปล่า บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Wow